ครับ วันนี้มาดูรถ ฟอร์จูนเนอร์ ปี 2015 ลูกค้าอยากทำเป็นรถนอน โดยเอาเบาะด้านหลังออกทั้งหมดเลยครับ ลองมาดูงานก่อน ครับ ด้านนี้ก็เอาเบาะออกทั้งหมดครับ แล้วสร้างงานขึ้นมาใหม่ สร้างงานตัวนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แล้วก็เบาะแถวยาวสองท่อน สองท่อนเพื่อจะยกสบายขึ้นครับ อันนี้เบาะด้านหน้าก็จะคนขับขายาวๆนี่สไลด์ได้สุดเลยครับ ไม่มีติดครับ อันนี้เบาะด้านหลังทำเป็นสองชุด สามารถถอดออกไปได้ งานนี้เป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่ครับผม แน่นแข็งแรง เป็นไม้อัด 20 มิล หนาอยู่ครับ สามารถถอดออกไปด้านนอกได้ ชุดด้านหน้าและชุดด้านหลัง ชุดด้านหลังก็สามารถถอดออกได้ครับ สามารถทำเดิมได้นะครับ โดยการยกออกทั้งหมด เราทำจุดยึดไว้ด้านใต้แทนที่เดิมทั้งหมดครับ ไม่ได้เจาะตัวรถ สามารถเอาเบาะเดิมกลับมาใส่ได้ที่เดิม โดยรถไม่เสีย สะดวกสบายอยู่ครับ ถ้าไปแคมป์นี่สบายเลยครับ จอดนอนได้ ยาว แล้วก็ทุกอย่างก็เข้ามุมดีครับ สามารถขึ้นมานั่งได้ไม่หัวไม่ติดบนครับผม เหลือเยอะอยู่ แล้วก็นอนรู้สึกว่าจะผม 165 รู้สึกจะเหลือ นอนเหลืออยู่ครับ ปลายเท้าเหลือได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นงานสร้างทั้งหมด ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ ที่ร้าน เอคาร์แคร์&ซาวด์ นครสวรรค์ครับผม สวัสดีครับ